นี่นะครับลักษณะของฮิวมัสมีลักษณะที่เป็นเนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดมีได้หลายสีนะครับตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีน้ำตาล ขึ้นอยู่กับสารตั้งต้นหรือวัสดุตั้งต้นในการเกิดฮิวมัสตัวนี้เป็นฮิวมัสเก่าที่เราเก็บไว้นะครับแต่เราเก็บไว้นานเกินไปเขาก็เลยเป็นก้อน เราควรบี้ให้ละเอียดหรือบดให้ละเอียดก่อน ส่วนที่เป็นผงหรือเป็นเม็ดแล้ว เราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ถ้าเกิดเรามีฮิวมัสที่เป็นน้ำอยู่แล้วก็ผสมกับน้ำลดหลังจากที่เราบี้หรือเราบดฮิวมัสเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างผักที่เราปลูกในกระถาง แล้วก็ผักที่อยู่ในถุงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักขยงที่ปลูกในกระถาง ส่วนตัวนี้ก็เป็นสะระแหน่ที่เราจะขยายพันธุ์ ซึ่งผักที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ย เราจะใส่เป็นฮิวมัสเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็การสร้างภูมิต้านทานเรื่องของโรคเรื่องของแมลงวิธีการใส่ให้เรากะประมาณได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นถุงเบอร์สี่เราก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ใส่บริเวณโคนต้นเลยส่วนตัวนี้นะครับเป็นกระถางที่โตขึ้นมาหน่อยเราก็จะใส่เยอะหน่อย หลังจากที่เราใส่ฮิวมัสลงไปเรียบร้อยแล้วให้เรารดน้ำตามทันที โดยปกติแล้วเราจะใส่เดือนละหนึ่งครั้งพอ ควรที่จะใส่ก่อนที่มีการรดน้ำ